สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณนะฮะ ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับสมาชิกนะผมก็จะพาสมาชิกนะครับ มานะครับสรุป คัดสรุปล่างให้สมาชิกได้รับชมกันนะฮะ เป็น ชุดสรุปล่างนะสมาชิกนะเป็นชุดสรุปล่าง นะครับจับคู่ชุดนะครับชุดเต็มจับคู่ชุด ให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนทุกๆงวดที่ผ่านมานะครับ ใครที่รอชุดสรุปล่างนะฮะก็เข้ามารับชมกันได้เลยนะครับสมาชิกนะ แล้วก็นะครับมาดูสูตร วิ่งล่างฟันธง นะครับเป็นสูตร วิ่งนะเป็นสูตรวิ่งในงวดนี้แหละนะสมาชิกนะก็จะเอาตามสูตรนี้เลย ครับสูตรวิ่งล่าง2ตัวมา1ตัว นะครับ <coughs> รวมอยู่ในชุดสรุปด้วยสำหรับสูตรนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูชุดสรุปกันนะครับสมาชิกนะ ผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันนะช่องแอดทรนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับเอามาฟังคำเตือนทางช่องครับคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสมาชิกนะให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองถูกผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยครับเอามาดูสูตรวิ่งล่างกัน <coughs> สูตรวิ่งล่างนะงวดที่1นะฮะสูตรได้6กับ7นะฮะผลออก6 5ครับมาได้ทุกหลักนะ2ตัวนี้ ถูกเป็นงวดที่1นะฮะที่ หลัก10ล่างนะครับที่หลัก10ล่างผมย้อนให้ดู6งวดนะสมาชิกนะย้อนให้ดู6งวด งวดที่2ฮะสูตรได้8กับ9นะครับผลออก99นะครับ9ก็มาที่นะครับ10หน่วยล่างมาครบ งวดนี้ ครับ ถูกเป็นงวดที่2ครับ งวดที่3สูตร10หน่วยล่าง2ตัวมา1ตัวฮะ ได้เลข8กับเลข9ครับ ผลออก09 9ก็มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกงวดที่3ถูกงวดที่3 <coughs> เอาไปต่อกันงวดที่4ฮะงวดที่4สูตรวิ่งล่างนะ สูตรวิ่งล่าง2ตัวมา1ตัวฮะได้เลข9กับเลข0ฮะผลออก30นะ อ่ะ ใครที่ชอบวิ่งล่างสูตรนี้ก็ เตรียมแคปสูตรไว้นะฮะใครไม่ชอบก็มองผ่านไปได้เลยนะฮะสูตรมาที่หลักหน่วยล่างฮะ ถูกเป็นงวดที่4 <coughs> ถูกเป็นงวดที่4นะ เอามาต่อกันงวดที่5ฮะงวดที่5สูตร วิ่งล่าง2ตัวมา1ตัวได้0กับ1ฮะผลออก16ครับ1นะครับก็มาที่ หลัก10ล่างนะหลัก10ล่าง ถูกเป็นงวดที่5ถูกงวดที่5งวดที่6ฮะงวดที่6สูตรได้งวดที่ผ่านมาสูตรได้6กับ7 6กับ7ฮะพอดอก6 2นะฮะงวดที่ผ่านมาสูตรแล้วก็ เลข6นะครับมาที่หลัก10ล่างฮะ6งวดที่ผ่านมา10ล่าง ถูกเป็นงวดที่6ย้อนให้ดู6งวดนะครับ เอางวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนนะครับไปดู วิธีคิดวิธีทำไปพร้อมๆกันครับ นี่ครับวิธีทำครับ ง่ายๆเลย ครับวิ่งล่าง2ตัวมา1ตัวนะครับ เอาวิธีทำฮะนำหลักแสน1ครั้ง นะหลักแสน1ครั้ง มาบวกหลัก10บนนะ3ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวกเลข7คงที่นะครับ ก็จะได้เลขวิ่งล่างนะ2ตัว มา1ตัวนะครับ บวกกันดูฮะ1บวก3ลงท้ายเลข4 4บวก3ลงท้ายเลข7 7บวก3ลงท้ายเลข0 0บวก7คงที่0บวก7คงที่ก็จะลงท้ายเลข7ฮะตำแหน่งแรกที่10หน่วยล่างนะ7บวกเพิ่มเป็น1ได้เลข8สมาชิก พิจารณาตัวเลขนะครับ พิจารณาตัวเลขนะครับ ถ้าสมาชิกชอบ7กับ8นะครับค่อยนะครับนำไปใช้ นะ10หน่วยล่างนะ ถ้าคิดว่า7กับ8ติดดับไม่มาที่10หน่วยล่างก็มองผ่านไปได้เลยนะสมาชิกนะ ก็ทำตามสูตรนะฮะส่วนตัวผมเน้นไปที่เลข7นะครับสมาชิกนะผมเด่นไปที่เลข7นะครับล่างงวดนี้นะครับก็จะเป็นเลขวิ่งผมนั่นแหละ วิ่งล่างงวดนี้เลข7นะใครที่ชอบก็ นะครับแคปสูตรไว้ฮะใครไม่ชอบมองผ่านได้เลยนะสมาชิกนะครับใครไม่ชอบมองผ่านได้เลย อ่ะ แคปสูตรไว้เป็นที่เรียบร้อยก็ เขียนใส่กระดาษไว้นะครับ วันนี้วิ่งล่าง 2ตัวมา1ตัวนะครับ ใน7กับ8ฮะ7กับ8จะมาสักตัวไหม ที่10หน่วยล่างนะครับก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ลงจริงให้งวดประจำวันที่ 31/1 เอ้ย 31/7 31/7/66 สองตัวนี้ผมเน้นไปที่เลข7นะผมเน้นไปที่เลข7นะสมาชิกนะผมเน้นเด่นไปที่เลข7ใครดับก็ไม่ว่ากันนะครับส่วนตัวผมเด่นเลข7วันนี้อ่ะ ผมได้ตัดดับตัดแต้มตัดอะไรเรียบร้อยนะครับทำเป็นจับเป็นสูตรให้จับเป็นคู่ชุดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปล่าง นะสรุปล่าง ประจำช่องนะแอดทรนักคำนวณนะครับสมาชิกนะประจำช่องแอดทรนักคำนวณถ้าใครชอบชุดสรุปล่าง นะครับในช่องแอดทรนักคำนวณก็ จัดไปได้นะถ้าใครไม่ชอบก็มองผ่านนะสมาชิกนะ เดี๋ยวผมเขียนหน่อย ผมจับมันจับได้แบบนี้นะ ก็ หลัก10ล่าง 0 4 6นะหลักหน่วยล่าง 3 5 7นะ ตามนี้เลย นะบวกกัน ก็จับคู่ชุดฮะ ก็จะได้นะครับ9คู่ชุดเต็ม9คู่ชุดเต็มนะครับ จับคู่ก่อนนะ 03 05 07นะครับ 43 45 47นะครับ6ชุดแล้วนะฮะเนี่ยเอา มันก็จะได้ทั้งหมดอ่ะ9ชุดนะสมาชิกนะ9ชุด9ชุด9ชุดแล้วก็มา63 65แล้วก็67 9ชุดนี้แหละนะ ชุดเต็ม นะครับชุดเต็ม ล่าง นะครับชุดเต็มล่างประจำงวดประจำวันที่ นะครับ 31/7/66 ครับ ช่อง ครับ แอดทอน นะครับ แอดทอนนักคำนวณนะครับช่องนี้ ก็จะประมาณนี้ นะครับชุดสรุปล่างทีนี้ <coughs> ไปจัดตัวเด่นกันนะจัดตัวเด่นกัน ครับ ตัวเด่นล่างนะครับผมให้เด่น สินะผมให้เด่น <coughs> 6 กับ 7ผมให้เด่น6กับ7นะสมาชิกนะเด่นล่างงวดนี้นะครับ ก็พิจารณาเอานะครับสมาชิกนะถ้าชอบ6กับ7ก็ว่ากันไปอันนี้คือผมรวมทุกสูตรของผมแล้วนะสมาชิกนะบางท่านอาจจะไปเห็นสูตรที่ผมนำไปลง นะครับในเพจหรือใน หน้าเฟซผมก็จะเป็น เด่นอีกตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับอันนั้นก็เป็นสูตรนะสมาชิกต้องเข้าใจอันนั้นก็คือสูตรอันนี้ผมรวมสูตรมาหมดแล้วสูตรไหนที่มันเด่นที่สุดนะครับก็ได้ตามนี้นะสมาชิกนะถ้าชอบ ก็จัดไปนะถ้าไม่ชอบมองผ่านตัวเด่นผมนะ ก็6กับ7ผมเน้นไปที่3ชุดเอ้ย4ชุดนะครับ4ชุดนี้ผมจะนำไป นะครับ อันนี้มัน9ชุดใช่ไหม9ชุดมันเยอะไปนะผมก็เน้นให้ก่อนเลย6 3 6 5 0 7 4 7ผมเน้นให้4ชุดนี้นะครับถ้าเห็นต่างผมก็คือ6 7 4 3 4 5แล้วก็0 3 0 5 4ชุดนี้ผมจะนำไปใกล้ๆผมจะนำไปเขียนในบินเดียวกันกับ3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างเหมือนเดิมนะฮะ แต่ให้สมาชิกเน้นไป4ชุดนี้ก่อนนะถ้าชอบนะ ก็ไปจัดซื้อหาลอตเตอรี่ไว้ได้นะครับ ถ้าไม่ชอบถ้าเห็นต่าง ชอบอยู่แอดชอบอยู่แต่ไม่ชอบ4ตัวที่แอดคำนวณนี้ ที่เน้นนี้ไม่เอา เราชอบ05 67ก็ว่ากันไปนะสมาชิกนะ ก็ว่ากันไปได้นะครับ สำหรับชุดสรุปล่างชุดเต็มก็ประมาณนี้9ชุดเต็มนะฮะขอให้สมาชิกทุกท่านเฮงเฮงปังปังกับชุดคัดสรุปนะฮะเน้นไป4ชุดนะครับ เฮงๆปังๆทุกท่านนะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ